สวัสดีค่ะ การสร้างรายวิชานะคะ เราก็จะต้องเตรียมข้อมูลสำหรับในการสร้างรายวิชาดังต่อไปนี้นะคะ นั่นก็คือส่วนที่ 1 ปกหรือคำอธิบายรายวิชา ส่วนที่ 2 เป็นเค้าโครงสารบัญเป็นเนื้อหา สื่อวิดีโอของคุณครู แล้วก็ไฟล์เอกสารต่างๆนะคะ ส่วนที่ 3 ข้อสอบหรือแบบฝึกหัด แล้วก็ใบงานที่จะทำการมอบหมายให้กับนักเรียนค่ะ การสร้างปกรายวิชาให้คุณครูเปิดโปรแกรม PowerPoint ขึ้นมานะคะทำการออกแบบโดยการใส่ตราสัญลักษณ์ ใส่ชื่อครูผู้สอน ชื่อโรงเรียน อาจจะใส่รูปครูผู้สอน แล้วก็ตั้งชื่อวิชาเพื่อสื่อสารกับนักเรียนนะคะ ให้เข้าใจว่าเป็นรายวิชาใด อาจจะใส่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ไปด้วยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วให้คุณครูบันทึกไฟล์เป็นไฟล์รูปภาพ โดยการเปลี่ยนชื่อนามสกุลให้เป็นนามสกุล PNG ตั้งชื่อไฟล์ให้เรียบร้อยนำไปใช้ในระบบแพลตฟอร์ม หลังจากนั้นเราจะไปที่หน้าเว็บไซต์แพลตฟอร์มกันนะคะ เมื่อคุณครูเข้าสู่ระบบแพลตฟอร์มทำการเข้าสู่ระบบโดยการใส่รหัสที่คุณครูได้รับอนุญาตจากแพลตฟอร์มบนระบบ LMS คุณครูจะอยู่ในหน้าต่างของระบบการใช้งานโดยมีโลโก้ตรงนี้และมีการอนุญาตให้เป็นครูผู้สอนนะคะ เราทำการสร้างรายวิชาโดยคลิกสร้างรายวิชา จะมีแพลตฟอร์มที่มี pattern ให้คุณครูได้กรอกข้อมูลสำหรับชื่อรายวิชา คุณครูสามารถพิมพ์ชื่อวิชา เพื่อให้ตรงกับหลักสูตรที่เราเปิดสอน ชื่อวิชาคณิตศาสตร์ค22101 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ในช่องต่อไปเป็นคำอธิบายรายวิชา ให้คุณครูคัดลอกได้จากไฟล์ Word ที่คุณครูมีอยู่ตรงตามหลักสูตรของแต่ละโรงเรียนค่ะ หลังจากนั้นเมื่อคัดลอกเรียบร้อยแล้ว ให้กลับมาที่แพลตฟอร์ม โดยการนำคำอธิบายรายวิชา วางลงบนแพลตฟอร์ม มีการจัดข้อความจะอยู่กึ่งกลาง หรือจะจัดให้เป็นตัวหนาตัวบางสามารถทำได้เหมือน Word นะคะ เมื่อเลื่อนแพลตฟอร์มลงมาจะเห็นการตั้งค่ากำหนดจำนวนนักเรียนเป็น0หมายความว่าให้นักเรียนเข้าเรียนได้โดยไม่จำกัดจำนวนค่ะ แต่ถ้ามีการสอบหรือมีการอบรม ก็สามารถตั้งค่าให้มีผู้เข้าสอบหรือผู้เข้าอบรมได้ตามจำนวนนี้นะคะ ขอตั้ง0ไว้ก่อนค่ะ จากนั้นประเภทรายวิชาก็จะเป็นรายวิชาพื้นฐาน ให้มีการเลือกระดับชั้นนะคะ ในช่องนี้จะทำการเลือกระดับชั้นและกลุ่มสาระ ให้เลือกระดับชั้นให้ตรงกับวิชาของเราในการเปิดสอน ระดับชั้นม.2 คลิกเลือกอีกครั้งหนึ่งกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ค่ะ คุณครูก็สามารถอัปโหลดรูปภาพนะคะ หน้าปกที่เราบันทึกไว้ในหน้าเดสก์ท็อปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เมื่ออัปโหลดเสร็จแล้วก็จะ use this media file เข้าไป โดยคลิก use this media รูปภาพจากที่เรานำเข้ามาเมื่อสักครู่นะคะ ให้เป็นไฟล์หน้าปกก็จะได้แบบนี้ค่ะ วิดีโอแนะนำอาจจะมีวิดีโอสั้นๆ แนะนำรายวิชาก็ได้หรือไม่มีก็ได้นะคะ คุณครูก็ทำการอัปโหลดใส่ลงไปสำหรับการสร้างสารบัญรายวิชานะคะ เป็นการออกแบบรายวิชา ให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนตามหน่วยการเรียนรู้ โดยสร้างหน่วยหรือบทเรียน เมื่อคุณครูคลิกแถบสีฟ้านะคะ จะมีการสร้างหน่วยการเรียนรู้ใหญ่ๆ คุณครูก็สามารถตั้งชื่อได้ค่ะ จะเป็นชื่อภาษาอังกฤษว่า Unit 1 Unit 2 ก็ได้นะคะเมื่อคุณครูตั้งชื่อเสร็จแล้วก็เพิ่มหน่วยบทเรียน จะเห็นว่าหน่วยบทเรียนได้ปรากฏค่ะ มี 3 ส่วนนะคะ โดยการเพิ่มเรื่อง เพิ่มแบบทดสอบ แล้วก็เพิ่มการมอบหมายงาน จะเห็นว่าบทที่ 1 ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 3 ส่วนด้วยกัน บทที่ 2 ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 3 ส่วน เราสามารถเพิ่มเรื่องย่อยๆได้ เช่นเรื่องแรกเป็นเรื่องตรรกยะ คุณครูก็ตั้งชื่อแล้วก็อัปเดต เพิ่มเรื่องอีกครั้ง ตั้งชื่ออตรรกยะ แล้วก็อัปเดตบทเรียน เพิ่มชื่อเรื่องอีกครั้ง ตั้งชื่อหัวข้อย่อยว่า รากที่ 2 อัปเดตบทเรียน เพิ่มชื่อเรื่องอีกครั้ง ตั้งชื่อว่า รากที่ 3 อัปเดตบทเรียน จะเห็นว่ามีเรื่องย่อยๆขึ้นมาทั้งหมด 4 หัวข้อค่ะ ถ้าหากคุณครูต้องการทำแบบทดสอบ คุณครูก็สร้างส่วนที่ 2 คือ ตั้งชื่อแบบทดสอบ เช่น ต้องการแบบทดสอบหลังเรียน ให้บันทึกชื่อแบบทดสอบ และปิดหน้าต่างออกไป สารบัญแบบทดสอบจะปรากฏขึ้นค่ะ แบบนี้นะคะ ถ้าต้องการสร้างแบบฝึกหัด ก็สร้างแบบทดสอบหรือแบบฝึกหัดที่เดิม โดยตั้งชื่อเป็นแบบฝึกหัดที่ 1 บันทึกชื่อแล้วปิดหน้าต่างไปค่ะ จะเห็นว่าเราสามารถลากเรียงลำดับการเรียนให้กับนักเรียนได้ นักเรียนจะเรียนตามไทม์ไลน์นี้นะคะ หากต้องการแบบฝึกหัดอีก เราก็สามารถสร้างแบบฝึกหัดที่ 2 บันทึกชื่อปิดหน้าต่างไป แล้วนำแบบฝึกหัดที่ 2 นะคะ มาเรียงลำดับว่าจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในช่วงใด หากต้องการมอบหมายงานนะคะ ให้ตั้งชื่อการมอบหมายงานชิ้นที่ 2 เพราะการมอบหมายงานชิ้นที่ 1 อาจจะอยู่ในบทที่ 1 แล้วนะคะ เราก็อัปเดตการมอบหมายงานไป สามารถลากเรียงลำดับการมอบหมายงานได้ว่าเราจะให้นักเรียนเรียนอยู่ในลำดับไหน จะเห็นว่าการออกแบบสารบัญตามนี้ บทที่ 2 นักเรียนจะได้เรียน จะเห็นว่าสารบัญยืดยุบได้ค่ะ การออกแบบสารบัญจะถูกออกแบบตามบริบทของแต่ละโรงเรียนและตามบริบทของคุณครูผู้สอนนะคะ เพื่อให้สอดคล้องกับแผนการสอนนั่นเอง ชื่อครูผู้สอนจะถูกปรากฏเมื่อระบบยินยอมให้เป็นครูผู้สอนตามระบบ LMS ต่อมาระยะเวลาในการเรียนให้ตั้ง 00 นะคะ แปลว่าเรียนตอนไหนก็ได้ ไม่จำกัดเวลา แต่ถ้าเป็นวิชารายวิชาที่เปิดสอบ ก็ควรจำกัดเวลาเป็น 1 ชั่วโมง หรือ 2 ชั่วโมง ถ้าเป็นการอบรมก็เป็นหลักสูตรที่ใช้ในการอบรมประมาณ 3 ชั่วโมง หรือ 6 ชั่วโมง หรือ 8 ชั่วโมง คุณครูสามารถตั้งเวลาได้นะคะ แล้วก็ใส่คำแนะนำ ก็กรอกข้อมูลลงไป กลุ่มเป้าหมาย คุณครูกรอกข้อมูลตามที่คุณครูต้องการในแพลตฟอร์มนี้ สื่อการเรียนรู้มีอะไรบ้าง เช่น แบบทดสอบ เกม วิดีโอสอน แบบฝึกหัด การประชาสัมพันธ์ จะมีหรือไม่มีก็ได้ และสุดท้ายการตั้งค่ารายวิชาค่ะ ถ้าคุณครูติ๊กกำหนดเป็นรายวิชาสาธารณะ ทุกคนที่เข้าหน้าเว็บไซต์มาจะสามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆ ตามสารบัญได้ในทันที แต่หากคุณครูไม่ได้ติ๊กข้อนี้แปลว่าจะต้องทำการลงทะเบียน แล้วคุณครูจะต้องเป็นผู้อนุญาตให้นักเรียนเข้ามาเรียนในรายวิชานั้นๆค่ะ เราก็จะเปิดรับคำถามของผู้เรียนนะคะ ไฟล์แนบอาจจะมีการแนบไฟล์เอกสารนะโดยการอัปโหลดไฟล์เอกสารเข้ามา เพื่อแนบประกอบในเรื่องนั้นๆ หรือในหน่วยนั้นๆนะคะ เมื่อเสร็จแล้วบันทึกด้านซ้ายบนเสมอ เมื่อทำการแก้ไขสิ่งใดก็ตาม หลังจากนั้นกดเผยแพร่รายวิชา เพียงเท่านี้รายวิชาของคุณครูก็จะออกไปปรากฏอยู่หน้าเว็บไซต์ เช่น ชั้นม.2 กลุ่มสาระคณิตศาสตร์นะคะ วิชาก็จะปรากฏขึ้นเพื่อให้นักเรียนในชั้นม.2 เลือกลงทะเบียนแล้วเข้ามาเรียนกับคุณครูค่ะสำหรับวิธีการมอบหมายงาน หรือการสื่อสารในการมอบหมายงานให้กับนักเรียนเราจะตั้งค่าในเมนูสารบัญรายวิชาการมอบหมายงานครั้งที่ 1 สรุปองค์ความรู้ คุณครูดับเบิลคลิกเข้าไปค่ะ จะเจอชื่อที่เราตั้งชื่อไว้นะคะ หลังจากนั้นคุณครูก็มาใส่ข้อความที่จะสื่อสารกับนักเรียนหรือเป็นคำชี้แจงค่ะ เมื่อใส่คำชี้แจงเสร็จแล้ว คุณครูก็เพิ่มหรือแนบไฟล์ที่เป็นหัวข้อตรงนี้นะคะ ที่เป็นไฟล์เอกสารที่จะให้นักเรียนประกอบหรือเป็นใบงานประกอบค่ะ ระยะเวลาให้เวลาในการทำ 1 สัปดาห์ หรือจะมีหน่วยเป็นวัน มีหน่วยเป็นชั่วโมงก็ได้นะคะ ให้ทำ1สัปดาห์ค่ะ คะแนนเต็ม 20 คะแนนไปเลยค่ะ คะแนนต่ำสุดเป็น 15 คะแนนค่ะ และจำนวนไฟล์ที่อัปโหลดได้ก็จะเป็น 1 ไฟล์นะคะ คุณครูก็ตั้งขนาดไฟล์สูงสุดที่นักเรียนจะส่งกลับมาหาคุณครูได้นะคะ ก็กำหนดเป็น 20 เมกะไบต์ใน 1 หน้าก็จะเพียงพอ เมื่อคุณครูตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ทำการอัปเดตการมอบหมายงานค่ะ อย่าลืมเซฟมุมซ้ายบนนะคะ หลังจากนั้นคุณครูก็สามารถเผยแพร่รายวิชา เพื่อที่จะปรากฏไว้บนหน้าเว็บไซต์ให้กับนักเรียนเรียบร้อยค่ะ การสร้างแพลตฟอร์มในรายวิชาต่างๆ จึงง่ายนิดเดียวนะคะ ตามแบบฟอร์มที่ออกแบบเอาไว้ และสามารถสร้างได้หลายๆวิชาตามความต้องการของคุณครูค่ะ